สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านของเรานะคะ จะมาโชว์งานเลี่ยมแหวนแบบเกลี้ยงเงากันบ้างนะคะสำหรับงานเลี่ยมแหวนแบบเกลี้ยงเงาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบสไตล์ที่ เรียบหรูดูดีนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ ไม่ชอบงานแกะลายค่ะ เอาเป็นงานเกลี้ยงเงาก็สวยเหมือนกันค่ะ ดูทันสมัยนะคะ ลูกค้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาใส่ไปอย่างเงี้ยค่ะ จะดูหรูหรามากๆเลยค่ะ เวลาอยู่บนนิ้วเรามันจะดูเงาปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะค่ะ งานเกลี้ยงเงาแบบนี้นะคะ คือเราจะไม่แกะลายใด ๆนะคะ ลงบนตัวเรือนเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ สมัยนี้นะคะ วัยรุ่นชอบกันมากๆเลย ใครสนใจเลี่ยมแบบนี้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามราคากันก่อนได้เลยค่ะ ลูกค้า หรือช่วงนี้ใครไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ สามารถส่งมาทำได้นะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริอยุธยาค่ะ ทักเพจมา